สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมอยู่ทั้งเพจ Facebook นะคะ และชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Admirecar Channel ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอมอยู่กับรถเข้าใหม่ Sienta ค่ะ เอาใจสาย Family สุดๆเลยนะคะ กับรถอเนกประสงค์มินิ เอ็ม พี วี สามแถว เจ็ด ที่นั่งคันนี้ มาในรุ่น top สุดประตูสไลด์ไฟฟ้า เบาะหนัง สอง จอ และที่สำคัญออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ค่ะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปพบกันเลยค่ะกับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะคุณผู้ชม จุดเด่นของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราวนให้ดูความสวยกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวบรรยายไปนะคะ คันนี้จุดเด่นของเขาคือความคล่องตัวนะคะ ในการขับขี่ ความสะดวกสบายในการขึ้นลงด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าอย่างที่แอมสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และดีไซน์ของเขานะคะ ก็ฉีกทุกกฎของความจำเจกับรุ่น รถใน segment เดียวกันเลย ถือว่า Sienta เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะ เน้นความอบอุ่นนะคะ ของที่นั่งทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะคะ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันตอบโจทย์แน่นอนค่ะ แล้วดีไซน์ภายนอกนะคะ ด้านหน้าจรดด้านท้ายเรียกได้ว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลย คันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทั้งครอบครัว ไปเที่ยวกับเพื่อน ขับไปทำงาน รับส่งลูก เรียกได้ว่าเป็น everyday car หนึ่งคันตอบโจทย์ได้หลากหลายไลฟ์สไตล์ในราคา ห้าแสน กลางๆค่ะคุณผู้ชม มองหา Sienta อยู่นะคะ และสวยเท่เฉี่ยวสปอร์ตแบบนี้ คุ้มมากๆ แล้วที่สำคัญคันนี้รุ่น top option ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้มีออปชันยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ดีไซน์สวยๆนะคะ โดดเด่นมาเลยด้วยไฟหน้า ไฟหน้าคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี ค่ะ รูปทรงคล้ายๆสัญลักษณ์ตัว V นะคะ เก๋เก๋เท่มากๆนะคะ พร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี ด้วย เสริมนะคะ โครเมียมกับกระจังด้านหน้า มินิมอลแต่ก็ดูดีค่ะ ใครหารถมินิ อเนกประสงค์แบบนี้นะคะ คันนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังกับราคาสุดว้าวแน่นอนวันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทนะคะ รอฟังราคากันก่อน ตอนนี้จะบรรยายความสวยเนียบของคันนี้ให้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านด้านข้างนะคะ มาพร้อมล้อ ทูโทน ที่เป็นแบบห้าก้านคู่ ล้อก็เป็นดีไซน์เก๋ๆนะคะ ห้าก้านคู่ขอบ สิบหก นิ้วมาพร้อมยางปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลย เสน่ห์ของรถมือสองค่ะ บางคันนะคะ มาพร้อมใช้งานออกไปไม่ต้องทำอะไรเลย อย่างเช่นคันนี้ด้วยกันนะคะ ตรวจเช็คจากบริษัท Goo Inspection สามร้อยสี่สิบสี่ จุดก่อนส่งมอบนะคะ ได้ยางใหม่ไปด้วยนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ เครดิตดีไม่ต้องดาว ผ่อนต่อเดือนหมื่นต้นๆ ได้รถสวยปีใหม่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย อดใจไม่ไหวแล้ว นะคะ เปิดรถด้วยออปชั่น Keyless นะคะ แล้วก็สตาร์ทง่ายๆด้วยปุ่ม Push Start ค่ะ ด้านนอกมาพร้อมกับสีตัวรถ สีดำ Attitude Black Mica ด้านใน เสริมเสน่ห์และเท่อย่างลงตัวด้วยสีดำตัดกับโทนสีส้มนะคะ สีส้มอิดๆหน่อย ดูสวยและลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว pan ให้ดูกันถึงความใหม่ตั้งแต่หน้าประตูไปจนถึงห้องโดยสารค่ะคุณผู้ชม ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ คุณผู้ชมจะควบคุมจากรีโมทด้วยก็ได้ หรือจะเปิดที่ตัวรถ หรือจะควบคุมจากปุ่มสวิตช์ด้านหน้าได้ หากขึ้นรถแล้วมีผู้โดยสารที่เป็นเด็กสามารถล็อกได้นะคะ เพื่อไม่ให้เด็กนะคะ หรือลูกหลานของท่านเปิดเล่นนะคะ เพิ่มความปลอดภัยระหว่างการเดินทางด้วย มาดูออปชันกันค่ะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาต pan เลขไมล์ก่อน ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โล ถือว่าเป็นระยะทางที่ดีนะคะ เลขไมล์น้อย ตกปีละ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชม ไม่ได้วิ่งเยอะอะไรเลย และที่สำคัญคันนี้มีประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าด้วยนะคะ ล่าสุดเข้าไปเมื่อ ห้าหมื่นสี่พัน โลนี้นะคะ มาค่ะในส่วนของออปชันพวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยหนังเป็นแบบ multifunction นะคะ ด้านซ้ายนะคะ ควบคุมในส่วนของจอมาตรวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทริปต่างๆนะคะ เออขออภัยค่ะ ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นโหมดนะคะ ในการควบคุมจอ ปรับขึ้นลดเสียง เปลี่ยน channel นะคะ ถัดมาจอกลางแบบสัมผัสนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง ดูหนังเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ หรือแม้กระทั่งเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะคะ รองรับ Toyota Connect ด้วย ถัดลงมาค่ะ เป็นแจอ๋อขอไป เป็น Air Auto แบบดิจิตอลนะคะ เรียกได้ว่านั่งข้างหน้านะคุณผู้ชม เย็นนั่งข้างหลังก็เย็น คือแอร์เย็นฉ่ำมากๆค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ นั่งนิ่มนั่งสบายนะคะ แล้วก็ยังแถมแซมด้วยตัวสีส้มอิฐนะคะ แล้วก็ยังเดินด้ายด้วยสีเดียวกันด้วย เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถัดมาเป็นเกียร์ค่ะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ ที่ขับเคลื่อนพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้า อัตราการบริโภคน้ำมันคุ้มค่าคุณผู้ชม จากโรงงานเขาบอกว่า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว และที่สำคัญคันนี้รองรับพลังงาน อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะสังเกตเห็นว่ารถที่เป็นสไตล์ Family ค่ะนะ เขาจะมีจุดวางแก้วเยอะมากคุณผู้ชม ดูไปทางด้านล่างของคอนโซลนะคะ ตรงคนขับนะคะ หนึ่งจุดนะคะ คนนั่ง หนึ่งจุด ตรงฐานเกียร์หนึ่งที่ และที่สำคัญเวลาคุณนั่งไประยะทางไกลๆ เครื่องดื่มไม่เย็น ไม่ต้องกังวล เรามี cool box cool box อยู่ตรงไหน ด้านนี้ค่ะ เอาไว้สักสองสามกระป๋องนะคะ หมายถึงโค้กอะค่ะ เอาไว้สักสองสามกระป๋องตรงนี้นะ โอเค เพลิดเพลินกับการเดินทางได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้เขาก็ยังจะมีเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่คุ้มค่าและออปชั่นทุกอย่างได้ใช้งานจริงๆอ่ะคุณผู้ชม มาดูในแถวหลังกัน ไม่พูดเยอะเลยชอบมาก คันนี้พอเวลาความรู้สึกแรกที่แอมเข้ามานั่งตรงนี้แอมนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ นึกถึงเพื่อน เพราะว่าเลยรู้สึกมันมันกระชับอะแถวสองกับแถวหนึ่งไม่ไกลกันมากและหันไปเจอแถวสามแล้ว คือมันเป็นมินิ เอ็ม พี วี ที่รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นนะคะ แล้วก็กระทัดรัดคล่องตัวจริงๆ แนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็น everyday car ได้เลยจริงๆนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยค่ะ แพนเข้ามาจะเห็นว่าแอร์นะคะ มีสีช่องด้วยกันเรียกได้ว่ารับความเย็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็จอด้านหลัง รับชม ดี วี ดี นะคะได้ แถมยังมีช่องตรงนี้นะคะ ให้เสียบแบบพวก ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ เปิดไฟตรงนี้ก็ได้ ออปชันน่ารักค่ะ และที่สำคัญใช้งานได้จริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักนิดนึง ขออนุญาตลงไปก่อน เพื่อที่จะให้ดูว่าคันนี้นะคะ เดินทางใกล้ เดินทางไกล ก็ไม่หวั่น และที่สำคัญด้านหลังปรับเปลี่ยนเบาะ พื้นที่นั่งอ่ะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงพับเบาะกันดูนะคะ ขออนุญาตเปิดท้ายด้านหลังนะคะ และพับเบาะให้ดูนะคะ ง่ายๆ หากคุณผู้ชมไปสี่ท่านนะ เริ่มแรกเลยเราต้องพับเบาะจากด้านหน้าก่อนลงก่อนนี้ค่ะ แล้วเราก็พับแถวที่สามต่อ พับได้แบนราบแบบนี้นะคะ แล้วก็ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ แบนราบลงไปเหลือใช้งานได้เยอะมากๆเลยทีเดียว รถสวยรถดีต้องมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ นี่พอคุณไปทั้งสี่ที่นั่งคุณจะเห็นภาพนี้นะคะ ตั้งสัมภาระตั้งจักรยาน ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรนะคะ แบกไปได้เลย คิดภาพไว้เลยนะคะ ซื้อรถวันนี้คุณได้เที่ยวทริปปีใหม่ทันแน่นอนนะคะ และที่สำคัญย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โล เครดิตดีไม่ต้องดาวนะคะ สรุปความดีงามของ Sienta กันนี้กันสักหน่อยนะคะ ไมล์ ห้าหมื่น โล มีประวัติเช็คศูนย์ อเนกประสงค์ขนของได้เยอะ แถวที่สามนั่งได้จริง โดนใจสาย Family ค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย และคันนี้มาพร้อมรุ่น V Top สุด มีแอร์หลัง แบรนด์โตโยต้าไม่ทำให้คุณผิดหวังศูนย์บริการทั่วประเทศไทยค่ะ และดีไซน์คันนี้สวยทันสมัย ทั้งหมดนี้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ และที่สำคัญอยากชมรถด้วยตัวเอง พร้อมจัดไฟแนนซ์มาที่โชว์รูมได้ค่ะ ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮีนะคะ หรือจะพิมพ์ Google Map ว่าบางอ้อคาร์เซ็นเตอร์มาถึงเลยที่นี่นะคะ หากไม่สะดวกแต่อยากใช้รถนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถ Admire ได้อุ่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเรามีช่างที่ชำนาญการในการตรวจเช็คโครงสร้าง ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะคะ และตรวจจากบริษัท Goo Inspection มาตรฐานญี่ปุ่น สามร้อยสี่สิบสี่ จุด มีใบการันตีโครงสร้างตัวถังให้ค่ะ และคันนี้มีประวัติการเข้าศูนย์โตโยต้านะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็อุ่นใจนะคะ ในการซื้อรถมือสองได้แล้วค่ะ และที่สำคัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถสวยถึงหน้าบ้านด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงให้ดูกันดีกว่านะคะ เป็นการปิดท้ายเกือบลืมนะคะ ตั้งใจจะมาเปิดให้ดูทุกๆคันเลยนะคะ เสมือนว่าคุณมาชมรถด้วยตัวเองจริงๆนะคะ คันนี้ขออนุญาตแนะนำเลย Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน เดี๋ยวดูห้องเครื่องสวยๆกันนะคะ สติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะคะ ยังอยู่ครบ ฝากระโปรงยังไม่มีการถอดนะคะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ยังมีสีที่แต้มมาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราจะแพลนให้ดูกันไปนะคะ ระหว่างนี้หากใครถูกใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักมาคุยที่ช่องทาง ไลน์ แอด admirecar ได้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้รถดีๆ ราคาดีๆ และสภาพสวยถูกใจแบบนี้หลุดมือไปค่ะ อย่าลืมนะคะ หากท่านไหนสนใจให้โทรเข้ามาค่ะ และรับชมอยู่ทั้งช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้แอมต้องลาไปพร้อม Sienta สวยๆ อีกสักหนึ่งครั้งค่ะ